อันนี้ถัดจากงานทูลพระขวัญก็จะเป็นการที่ไปพระราชทานธงเสือป่าหรือธงลูกเสือนะคะ อันนี้สถานที่คือ สนามโรงเรียนสมเด็จพระยุพราชค่ะ สวนสนามเสือป่าจะสวนสนามที่นี่ด้วยค่ะ
เหมือนโรงเรียนสำคัญสำคัญในเชียงใหม่ตอนนั้นก็มีแค่สองโรงเนาะ
มี พระยุพราช Prince Royal ซึ่งท่านเสด็จทั้งหมดเลย
ยุพราชกับปริน ค่ะ
เชียงใหม่นี้ท่านอยู่หลายคืนค่ะ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งประมาณนั้นนะคะ ตั้งแต่ 22 มกราถึง เสด็จกลับก็วันที่ 5 มกราวันที่ 5 กุมภาค่ะ หลายวันมาก เช่นเคยมีการ แสดงถวายทอดพระเนตรนะคะ การแสดงความแข็งแรง การฝึกซ้อมตัวเองให้พร้อมเสมอของเหล่าเสือป่านะคะ ศิลปะการต่อสู้ก็อันนี้ไม่แน่ใจเรียกอะไร